นะครับสทศเองเนี่ยเคยสนับสนุนในส่วนของกิจกรรมทั้งในส่วนของสถานศึกษา แล้วก็ทั้งในส่วนที่ ผู้ที่ทำละครที่เป็นศิลปินต่างๆเนี่ยนะมาร่วมกันจัดในเรื่องของเทศกาลละครกรุงเทพคุณโยคงจำได้
ครับจำได้ดีครับ
นะครับ จำได้ดีนะฮะหลายๆงานที่เราคุยกัน
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับจนกระทั่งมาเมื่อเมื่อสักปีที่แล้วนะครับ เราอยากจะทำกระบวนการในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนอย่าง เป็นรูปเป็นร่างก็เลยชักชวนในส่วนของเครือข่ายของคนทำละครจริงๆนักวิชาการทางด้านละครแล้วก็ ศิลปินแล้วก็เยาวชนที่ที่สนใจด้านละครนั้นเนี่ยมาระดมสมองร่วมกัน นะครับสทศเองเนี่ยอยากสนับสนุนในทิศทางเหล่านี้แต่ทำอย่างไรครับว่าแนวโน้มในในเรื่องเหล่านี้นอกจากจะจะจะทำให้เป็นที่รู้จักแล้วจะทำให้รู้สึกว่ามีคนทำละคร หรือคนที่กำลังใช้เครื่องมือในเรื่องของกระบวนการละครนั้นเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนและเกิดประโยชน์จริงๆเพราะสทศเองเนี่ยทำในเรื่องสุขภาพสุขภาพทั้งกายทั้งจิตใจทั้งสังคมทั้งปัญญา กระบวนการละครเนี่ยค่อนข้างจะมีเรียกว่า พละกำลัง
ครับ
อิทธิพลในเรื่องเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ ผมเข้าใจว่าคนที่ทำในส่วนตรงนี้เนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะฮะเรียกว่าเป็นตัวอ่อนตัวอ่อน
ตัวอ่อนมาก
ตัวอ่อนรุ่นยังไม่ได้ผลิตนะฮะ ครูอุ๋ยคงคงจะอธิบายในเรื่องเหล่านี้ได้ดีในฐานะที่เป็นที่เป็นเรียกว่าตัวอ่อน ลุกยุคแรกเริ่มนะฮะในส่วนตรงนี้จริงมีอีกอีกคนหนึ่งก็คือครูปุยนะครับอาจารย์พนิดาเนี่ยวันนี้ไม่ได้มา
<laughs> ครับ ครับผม
เราก็คุยกันตรงนั้นนะครับในช่วงตรงนั้นแล้วก็เรามองว่า ทำอย่างไรถึงจะสนับสนุนให้ให้ให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาสนใจในเรื่องกระบวนการละครแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์จากกระบวนการละครไปพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเมืองในชนบท เป็นเยาวชนที่ด้อยโอกาสเยาวชนซึ่งซึ่งอาจจะมี มีมี คุณสมบัติบางอย่างซึ่งอาจจะต้องใช้กระบวนการละครเข้ามาช่วยเราก็มีการพูดคุยว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเราอยากจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงจึงเกิดยุทธศาสตร์ละครแล้วก็สทศเนี่ยได้ได้
ครับ
เรียกว่า ตกลงกับในกลุ่มต่างๆว่าตราบใดที่ในส่วนที่ในกลุ่มละครต่างๆนั้นเนี่ยที่จะมาร่วมกันทำในเรื่องพัฒนาเยาวชนเนี่ยสทศจะสนับสนุนแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยกระบวนการของละครเนี่ยที่เป็นเวิร์กช็อปต่างๆที่ทุกท่านนี้เห็นตอน วี ที อาร์ ช่วงต้นไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าน้องๆเองเนี่ยน่าจะตอบได้ดีที่สุดว่ามันพัฒนาตัวเราได้อย่างไรนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราอยากสนับสนุนไปถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเผื่อว่าน้องๆจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำนั้นเนี่ยเราก็สนับสนุนด้วยเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าจากรุ่นสู่รุ่นจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ไม่ว่าจะเป็นคนทำละครผู้สนับสนุนต่างๆเราอยากให้ตัวจริงในในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในระยะเวลาหลังจากนี้สักสามปีห้าปีนั้นเนี่ย
ครับ
น้องๆที่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะเข้ามาทำเอง จะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไป
ครับผม ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยครับมันคือกระบวนการพัฒนาเยาวชนที่ เป็นสุขภาพองค์รวมจริงๆที่เราอยากจะเห็น
ครับผมซึ่งเยาวชนเหล่านี้ก็ต่อไปนะจะได้ช่วยสร้างให้สร้างกระจายต่อไปนะครับให้น้องๆรุ่นใหม่ได้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น
ครับก็กลายเป็นแปดคูณแปดคูณแปด
ด้วย คูณแปดไปเรื่อยๆนะครับชอบ
นะฮะ นะฮะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดนัยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับโดนพาดพิงถึงบ่อยมากก็คือ ครูอุ๋ยของเรานั่นเองนะครับขออนุญาตเรียกครูอุ๋ยครับครูอุ๋ย
ขอบคุณค่ะ
ครูอุ๋ยเป็นอย่างที่เรียนให้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับคือครูอุ๋ยเป็นที่รักของชาวละครเวทีมากครับแล้วก็ครูจะเป็นที่เคารพมากครับเพราะอาจารย์จะให้กำลังใจกับศิลปินตลอดเวลานะครับครูดูแลเรื่องละครในหลากหลายแขนงแต่แขนงหนึ่งที่ครูดูมานานก็คือทางด้านละครเพื่อการเพื่อเยาวชนนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันบ่อยมากคำว่าละครเวทีเราพูดกันได้ยินคำนี้บ่อยไหมครับกระบวนการ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้ยินบ่อยไหมครับเออ เออซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราดูละครหรือดูทีวีดูอะไรเงี้ยเราไม่เคยพูดถึงกระบวนการของเขาใช่ไหมครับดังนั้นเราจึงอยากจะขออนุญาตเรียนสอบถามครูอุ๋ยนะครับ ครูว่ากระบวนการละครนะครับเท่าที่ครูเคยมีประสบการณ์มาเนี่ยนะครับช่วยพัฒนาเยาวชนได้จริงไหมครับและช่วยพัฒนาในด้านไหนบ้างครับครู
โอ้คำถามยากจัง เดี๋ยวนะขออนุญาตค่ะถ้าเกิดหาวไปหรือว่าทำท่าจะเป็นลมหรือหาวหรือง่วงมากอย่า อย่าตกใจนะเพราะว่าปรับเวลาไม่ได้ตอนนี้เป็นเวลานอนพอดีเพิ่งกลับมาได้สามวัน อาจจะมีการง่วงแล้วล้มพับไปได้นะนั่นก็ถ้าหาวไม่ได้แปลว่าไม่ไม่สนใจนะคะ
เพราะงั้นสุภาพ ครับผมสุภาพบุรุษสองท่านช่วยดูด้วยนะครับ
ข้างไหนดีข้างไหนดีจะสารภาพรักกับใครดี
เพราะว่า <laughs> ครับผมครูครับผมผมอนุญาตให้หาวได้ครับครู
อ่า อ่า ถามได้นะคะ
เชิญครับ
ทานกาแฟไปแล้วคืออ่า ถ้าถามว่าเชื่อในกระบวนการไหมก็คงคงต้องเชื่อเพราะว่าเป็นในชีวิตที่เกิดมานับถึงวันนี้ก็ยังเรียนอยู่แล้วก็
ครับ
คนที่เป็นครูของเราคือลูกศิษย์ของเราเองเพราะว่าคนที่ทำละครกับเราเพราะว่า อายุเท่านี้จะทำละครยังไงให้คนรุ่นใหม่ได้ดูถ้านักแสดงของเราไม่ช่วย
ครับและยังสื่อสารกับผู้ชมรุ่นใหม่ได้
ใช่เพราะว่า ป้าก็พูดอะไรแล้วป้าพูดอะไรก็กลายเป็นบ่นฉะนั้นต้องให้เด็กๆคิดขึ้นมาแล้วก็สื่อสารกันเองหน้าที่ของ
ครับ
ของครูที่ทำละครนะคะไม่ใช่หน้าที่ว่าจะไปสอนหรอกนะหน้าที่ที่สำคัญคือทำยังไงให้ให้คนที่เป็นนักแสดงหรือคนที่ทำงานใน ใน ในกรอบที่มาเป็นผู้ที่ถูกเทรนเนี่ยได้ค้นพบตัวเองรู้จักศักยภาพของตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งด้านจิตใจและความคิด คือ เดี๋ยวจะยาวเนาะคือว่าธรรมดาเราก็นั่งกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเราสามารถทำอะไรตั้งหลายอย่างร่างกายเรามีจุดอะไรบ้างหรือว่าเรามี center ที่ไหน เราจะรู้จักตัวเราเองถ้าเราได้มีเวลาที่จะสนุกกับมันหรือค้นหามันรวมทั้งวิธีคิดของเราด้วยนะคะฉะนั้นจริงแล้วก็การเรียนด้วยกระบวนการของละครนี่มันเรียนได้ตลอดชีวิตแล้วก็สำหรับกิจกรรมอันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มีเพราะว่า
ครับ
มันทำให้ละครไม่ได้อยู่ในสถาบัน คือมีกี่สิบคนที่จะสอบเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาหรือว่าคณะต่างๆที่สอนการละคร
ครับ
แล้วมีกี่คนที่จะเอากระบวนการนี้ไปใช้ในการที่ให้ละครนั้นไปสู่คนปกติธรรมดา แล้วก็ไม่ได้แปลว่าละครนั้นมันต้องมีไฟส่องหน้า แล้วก็มีเงินที่จะต้องทำ
ต้องสูงส่งคอสตูมสวยๆ
หรือทำเหมือนกับว่ารัชดาลัย งั้นละครมันกลับไปสู่คนปกติที่ให้คนแต่ละคนไม่เป็นศิลปะที่ทุกคนได้สนุกสนาน แล้วก็ แชร์ความรู้สึก แล้วก็แชร์เรื่องราวของตัวเอง มีเสียงตัวเองเล่าว่าเราจะสารภาพกับรักกับผู้ชายได้ยังไงนี่ครูชอบมากนะคะ อย่างเงี้ยเออมันเป็นความคิดของผู้หญิงซึ่ง
<laughs> ครับ วันสุดท้ายแล้วเทอมนี้ไม่ได้เจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs>
สนุกสนุก ก็ไม่เป็นไร แต่ครั้งหนึ่งสิ่งที่เป็นเรื่องของเราเนี่ยได้แชร์ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีคนอื่นๆที่เขาคิดอยากจะทำแบบนี้ด้วยนะ
ครับผม